สบายดีพี่น้อง
ส่งให้เป็นไงซี
มาพ้อกับสะใภ้ร้อยเอ็ดอีกแล้วเนาะค่ะ
มึงไงสี มึงไงบักสีมึงไง
สิพากันออกไปกินข้าวแลงเนาะค่ะ ประมาณ 6 โมงอะไรนี่ 6 โมงแลงนี่แหละค่ะ กินข้าวนอกบ้าน
สีลุงนี่
มาอันปิดร้านมื้อหนึ่ง มื้อนี้ก็เลยมาเล่นนำยายบุ๋ม แล้วก็เลยพากันสิไปกินข้าว กินข้าวแล้วก็สิกลับโพนทองเนาะค่ะพี่น้อง โดนๆ จะสิได้มาหากันเทื่อหนึ่ง พาปูเป้มา พาปูเป้มาเล่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันดา บาดสิพากันไปกินชาบูเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ นี่นะค่ะ ใกล้ๆ บ่อนนั้น ห้องพักยายบุ๋มนี่นะค่ะ ไปฮะ ไป
มันเป็นของปลอม
อันดา สาวปูเด้ สาวปูอยู่ไส สาวปู สาวปู สาวปูสวยบ่
สวย
สวยแฮงบ่
ป้าจุ๋มเห็นสวย
ป้าจุ๋มก็สวย แม่นาสวยบ่
บ่สวย
บ่สวย <laughs> คือว่าจังซั่น อ่ะ ล้างมือ ล้างมือ มื้อนี้สินอนไส มื้อนี้นอนนาหรือนอนบ้านมื้อนี้ หึ
นอนนา
นอนนากับไผนอ
กับย่าลอง
คิดฮอดย่าลองบ่ครับ
ดาขี้แตก
เอ้า คือว่าจังซั่นนอ อ่ะ อ่ะ ล้างมือ เอ้ย
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาไปกินข้าวนอกบ้านเนาะค่ะ
โอ้ยนะ
กินแล้วแล้วอ่ะค่ะ
อันดาครับ หันหน้ามาหน่อย อันดา หันหน้ามาหน่อยค่ะ เอ้า
เอียงเอียงเขาเนี่ย ข้างๆละ
อันดาครับ
เนี่ย คือจัง MK ล่ะจังเป็นสุด แต่ว่าหน่อย หึ
มันสุกแล้ว ยัง สุกแล้ว
น้ำจิ้มอร่อยไหม
อร่อยอยู่
เดี๋ยว
ปัจจุบันเนี่ย มีการไม่กินขนม ค่ะ
อืม
เอาไข่ใส่ไหมล่ะ
ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
กินหรือเปล่า แต่อันนี้เรา
มันก็เป็นจั่งซี้
เฮ้ยใส่ไหม
ใส่
ใส่นั่นเหรอ เออใส่
มันคือถึงยากเลย
อยากสิ
210 บาทบ่แม่นบ่คนละแซ่บอยู่เดะน้ำจิ้มแซ่บอยู่แต่ว่าหั้นอาหารบ่ค่อยมา
สั่งลงไป
อืม
นั่งสาย ลบตากันอยู่มาทีละถ้วย ยโส
ตอนกลับมาจากลาวอะ
กินสั่งลงไป
เลยแวะกิน
อืมแต่บ่อิ่มเรายังค่อยสั่งเพิ่มเรากิน
เขาไม่มีพริกกระเทียมเนาะ
อะไรนะที่เขาเห็ดยัง แล้วก็ปินปินนะ โซเทคนิคการปีน
อะไรลองสิ
อย่างเขาเห็ดแบบมันหมุนๆนะ
เออ
แล้วเห็ดแกงอะเดี๋ยวให้มันปีนกับจังซี่นะ มีใจกันนะ
นั่งมา
เอา
อิ่มเลยวะ
ลากินไหมลูก
อิ่มแล้ว
เอาพี่เยี่ยมให้ เอากินเลย อ่ะ
เขาจะกินอยู่ อิ่มแล้วบ่
แล้ว
เป็นหยังบ่ถนัด
ถือก็ฟ้องแฟน
กินได้นิดเดียวนึงเนาะ
คนไม่ชอบของแพงแพ้ของแพง
กินได้แต่ส้มตำบ่พุ่นนะ เนื้อก็เหลือ
ส้มตำ
ไก่ย่าง
อิ่มกินอีหยังคือว่าอิ่มแล้ว
นั่งบอ
นั่งบัง
แซ่บบ่
แซ่บบ่
กินอีหยังล่ะ
ได้ ได้ว่ากินมันกินนะ ได้ว่ากินมัน
หืม
ว่ากินมัน
ครับเดี๋ยวพ่อจะกิน
กินหยัง กินแตะกุ้งวะลูก คือเฮ็ดหน้าตาจั่งซั้นอยากนอนบ่ ฮะ
แน่นอน
อันดา
เอาบ่กินบ่
ว่าแต่จะอิ่มอยู่
ไป กลับโพนทองบ้านเรา <laughs> บ๊ายบายอีกแล้ว
กลับบ้านท่าเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้ก็บอกพิกัดเขาดีดีดอก ใช่แล้วน้องอันดา อันดาอยู่กับป้าไหม
อยู่ในประจุมเด้อ
เรื่องมันเห็ดตรวจมาแตะพุ่น
อันดา
โอ้ย
เบิ้งมือเล็บบ่เมื่อก็
อ่ะบอกป้าแน่เร็วๆบอกป้าแน่ บอกป้าแน่กลับก่อนเด้อว่าสิ กลับก่อนเด้อค่ะ
ป้าเบิ้งเห็ดได้
สิ้นเดือนเด้อ สิ้นเดือนไปหาเด้อ เออวันที่28ไปเด่นน้ำ
เจอกันใหม่
โอเคค่ะ
เข้ามาไปต่อบาย
บ๊ายบายค่ะ คิดถึงนะคะ
บ๊ายบายค่ะเมื่อก่อนเด้อบัด
กลับก่อนนะคะ โอเคค่ะ
กลับก่อนนะคะ ขับรถดีๆค่ะ เดินทาง
E F G X I J Q A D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  E R S
อ่ะร้องเพลงก่อนค่ะ
U V W V E F G
ร้องเพลงสาไทยให้ฟังหน่อยเร็วๆอันนะ
C D E F G A B C D E F บอล